ใจ เอาของบ้านเกิดของเราผสมผสานกับฝรั่ง ให้มันกลมกล่อมและอยู่ในถ้วยเดียวกันได้ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นยังไง แต่นั่นคือครูที่ดีที่สุด แล้วลูกค้าก็เข้ามาสั่ง เอาสเต็กเนื้อแบบสุกๆนะคะ พอดีว่าไม่ชอบแบบ medium rare นะคะ กินไม่ได้ พอปั้นได้ยินแบบนั้นมองหน้าพี่แป๊ะทันที จบแล้วพี่สั่งแบบนี้ออกมาแข็งชัวร์แป๊ะพลิกเนื้ออย่างช้าๆและพูดกับน้อง ย่างให้สุกนุ่มมันมีทางเดียว คือใจของเราต้องนิ่งกว่าเตา มันไม่ยากเกินความสามารถของเราหรอกปั้น พอลูกค้าได้ชิมสเต็กเข้าไป โอ้โห พี่ มันนุ่มจริงสุกแต่ฉ่ำโคตรๆพอได้ยินแบบนั้นแป๊ะก็ยิ้มดีใจ แล้วลูกค้าอีกคนก็เข้ามาสั่ง ขอแบบสเต็ก medium rare ไม่ต้องใส่ซอสนะครับ พอแป๊ะได้ยินแบบนั้นรีบตอบกลับ ได้ครับ ขอเวลา 7 นาที รับรองได้เลยครับว่าถูกใจแน่นอน พอปั้นเห็นลูกค้าคนนั้นรีบพูดกับพี่ทันที พี่รู้ไหมคนนี้คือบล็อกเกอร์เนื้อชื่อดังเลยนะ พอแป๊ะได้ยินแบบนั้นรีบตอบน้อง ยิ่งดีเลย เพราะเขาจะได้รู้ว่า เนื้อวัวบ้านๆของเราทำสเต็กและย่างออกมาไม่แพ้เนื้อนอกเลย และแล้วลูกค้าก็เข้ามาเต็มร้าน สิ่งที่แป๊ะพยายามทำมาตลอดวันนี้ก็มีคนเห็น คนเป็นพี่ให้น้องเป็นคนย่างบ้าง พอน้องย่างสเต็กถึงกับมือสั่น พี่ผมมือสั่น คนเต็มร้านหมดเลย ผมตื่นเต้น คนเป็นพี่รีบตอบกลับ สั่นได้แต่ก็อย่าช้า เพราะว่าเนื้อที่เราย่างอ่ะมันรอเราไม่ได้ แล้วปั้นก็รีบตอบกลับ แล้วถ้าผมย่างพลาดละพี่ คนเป็นพี่ยิ้มแล้วตอบกลับ เสียเนื้อไม่เป็นไร แต่เราอย่าทำให้ลูกค้าผิดหวังและเสียลูกค้าเด็ดขาด พอลูกค้าได้กินสเต็กเนื้อวัวเข้าไปก็รีบชมใหญ่เลย เฮ้ยแจ่วนี่หอมมาพี่เหมือนกินไวน์เลยอะแล้วลูกค้าสายกินอีกคนไลฟ์สดและพูดว่าคนร้านนี้คือร้านสเต็กเนื้อวัวบ้านๆแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าน้ำจิ้มแจ่วคือโคตรอร่อยไม่เหมือนใคร และย่างออกมาได้ถูกใจสุดๆ และเด็กอีกคนก็เข้ามาพูดกับแป๊ะ พี่ครับผมอยากลองชิมสเต็กของพี่บ้าง ได้เลยน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ แล้วแป๊ะก็หันไปพูดกับลูกค้า ผมก็แค่อยากให้เนื้อวัวบ้านๆของเราทำอาหารออกมาได้ดีไม่แพ้เนื้อแพงๆ และก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ชอบ และแล้วสเต็กเนื้อวัวบ้านๆก็มีคนรู้จักและต่อคิวอย่างยาว ไม่ต้องพูดดังแค่ทำต่อ ไม่ต้องเก่งเร็วแค่ไม่ถอย แล้วสักวันผลลัพธ์จะพูดแทนเราเอง